ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีสองเอื้อยน้องกำพร้าแม่ ผู้เป็นเอื้อยชื่อว่าเฮเลน ซึ่งว่าเฮเลนนั้นเป็นคนโลภมากเห็นแก่ตัว มักเอารัดเอาเปรียบและมักม่านพ่านหายคนอื่นจนติดเป็นนิสัย จังเฮ็ดให้ชาวบ้านไทบ้านใกล้เฮือนเคียงบ่คอยมักนิสัยเฮเลนเลย ส่วนผู้เป็นน้องชื่อว่ายาดา ซึ่งว่ายาดานั้นเป็นคนดี มักช่วยเหลือคนอื่นโดยที่บ่ได้หวังผลตอบแทนใดๆแถมยังอ่อนน้อมถ่อมตนฮู้จักสัมมาคารวะผู้ใหญ่ และเว้าจ้านิ่มนวลอ่อนหวาน ซึ่งแตกต่างจากเฮเลนผู้เป็นเอื้อยอย่างสิ้นเชิง จังบ่แปลกที่ชาวบ้านในละแวกนี้ จะฮักใคร่ในตัวยาดาผู้เป็นน้องเป็นจำนวนหลาย ทั้งสองเป็นลูกกำพร้าย้อนว่าผู้เป็นแม่ได้จากไปย้อนโรครักษาจังใดก็บ่มีทางหาย ตั้งแต่คราวที่พวกเขาทั้งสองยังเป็นเด็กน้อย จังเฮ็ดให้เฮเลนและยาดาต้องอาศัยอยู่นำพ่อซึ่งว่าตอนนี้ก็เฒ่าแก่ชราหลายแล้ว จะตายวันตายคืนหรือจากไปเดี๋ยวนี้ก็บ่มีไผฮู้จังเฮ็ดให้ผู้เป็นพ่อคิดอยากให้ลูกทั้งสองเอาผัวสร้างครอบครัวเป็นพังเป็นผานำเขาเสียทีก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะเว้าออกมาว่า ลูกสุดที่ฮักทั้งสองของพ่อเอ๋ยตอนนี้พ่อก็เลี้ยงลูกทั้งสองใหญ่เป็นสาวแล้วเอาผัวก็ได้ลูกและตอนนี้พ่อก็เฒ่าแก่ลงทุกวันทุกวันแห้งจะหายใจหรือเบงโตดก็แทบจะบ่มีพ่อจึงอยากให้พวกลูกทั้งสองเอาผัวสร้างครอบครัวเป็นพังเป็นผานำเขาเสียทีเพื่อที่พ่อจะได้ใต้ตาหลับและตอนนี้พวกลูกทั้งสองพ่อจะมีชายหนุ่มอยู่ในใจแล้วบ่
โอ้ยอันชายหนุ่มมันพ่อเอ๋ยมันสิอึดสิอยากอีหยังที่ลูกบ่พาชายหนุ่มมาเหือนก็เพราะญาติที่พ่อเสียหายชื่อๆดอก ลูกจึงแอบไปนอนชู้แบบลินลินพ่อมีแห้งชื่อๆและตนเองก็จะบ่เหงาอีก แต่ว่ามีชายขี้เลคนหนึ่งแอบชอบลูก และชายคนนี้ก็ร่ำรวยมา แต่ว่าหน้าตาหันตีโคตรขี้ให้คือปลาดุกแน่ลูกเลยบ่มักมันพอปานใด
เอาถ้าลูกบ่มักลูกก็บ่ต้องล้มตะวาสิไปให้ความหวังลมๆแล้งๆกับเขาเฮ็ดหยังลูกบ่ต้องไปล้อหลินกับหัวใจดวงน้อยๆของชายหนุ่มหน้าปลาดุกของลูกลูกจงเปิดใจเพื่อที่ลูกจะมีความสุขอยู่สบายและจะบ่ลำบากในอนาคต
กะแม่นหันตีพอกะแม่นความพอหันหลาเพราะว่าความหล่อมันกินบ่ได้มีแต่เงินเท่านั้น ที่จะเหตุให้คนหาเงินแบบลูกมีความสุข
ดีหลายลูกมองกลางใกล้ได้ดีหลายสมแล้วที่เป็นลูกของพ่อยาดาเด้ลูกตอนนี้พ่อมีชายหนุ่มอยู่ในใจแล้วบ่ลองเล่าให้พ่อพังเบิ่งดู
เรื่องมีก็พอมีอยู่ดอกพอ แต่ว่าแฟนของลูกนั้นบ่ได้ร่ำรวย แต่ว่าหน้าตาหันตีโคตรหล่อเลย และก็เข้ากับสเปคลูกหลาย ลูกว่าคนนี้ล่ะเหมาะที่จะเป็นผัว และเป็นพ่อของลูก พ่อจะว่าแนวใด
อียาดาเอ๋ยมึงสิมักหลายอันคนรอหันเพราะว่าความรอหันมันกินบ่ได้ดอกถ้ามึงเจ้ามันมาเป็นผัวแล้วทุกจนขึ้นมาและมึงก็อย่าหวังว่ากูจะยื่นมือไปช่วยมึง
เฮเลนลูกเป็นเอื้อยลูกคือเว้าแบบนี้ลูกทั้งสองเป็นเอื้อยน้องกันมีหยังก็ต้องช่วยเหลือกันในยามลำบากขาดเขินมีแต่ว่าตามใจพวกลูกทั้งสองเด้อว่าจะเลือกเอาผัวแบบใดพอคงจะขัดใจลูกบ่ได้ดอกนั่นล่ะครับเมื่อพวกเขาทั้งสามสนทนากันแล้วพวกเขาก็ได้พากันพักผ่อนเสาร์วันถัดไปเฮเลนและย่าดาต่างก็พาคนหาของต้นมาที่บ้านเพื่อให้พ่อของต้นเบิงว่าผู้เป็นพ่อนั้นจะว่าแนวใดก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะเว้าออกมาว่าพอมึงทั้งสองนี่บ่จะมาเป็นผัวของลูกสาวของกูถ้าพอมึงทั้งสองฮักลูกสาวของกูแท้พอมึงทั้งสองจงแนะนำชื่อของตนเองและเฮ็ดเวียกงานแนวใดและรวมถึงนิสัยใจคอเดเป็นแนวใดพ่อสิรักษาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของกูทั้งสองได้อยู่บ่ลองเว้ามาเบิงผมซื่อเหวอเป็นแฟนของเฮเลนซึ่งว่าได้สักกระดุยลุยกุยกันมาหลายเทื่อแล้วผมเองเป็นนักธุรกิจพันล้านส่วนนิสัยใจคอก็เป็นคนซื่อๆเป็นคนเซ่อเสอเป็นคนบ้าบ้าบ้องบ้องบางทีก็ติงตองตามภาษาข้อเสียคือตื่นสวยส่วนข้อดีคืออวดรวยตามภาษาคนหน้าตาขี้หายแต่ว่ามีเงินใสบ่เคยขาดซ้ำนี้พอสิมัดใจลูกสาวของพ่อได้อยู่บ่โอ้นักธุรกิจพันล้านตะวานี่เสียดายแต่เป็นคนผีบ้าเอาเบิงแผนของลูกย่าดาลองเว้ามาเบิงว่าสิเป็นแนวใดข่อยชื่อว่าโตยเป็นแผนของย่าดาเวียกที่เหตุกับบ่มีหยังหลายดอกมีแต่ลิ้นกินพุ่มเผือยไปวันหวานมักกินเหล้าเขานาลีมักสูบบานสูบยาติดก้านพานานงานฮานิเลตของผมแต่ละมือก็มีแต่ลอตี้ไก่แล้วก็ลิ้นไพ่แล้วก็มักแท่งสนุกเป็นชีวิตจิตใจส่วนนิสัยใจคอก็เป็นคนใจหายและโมโหทุกครั้งเมื่อกลับมาแล้วเมียบ่แต่งกินหายเป็นจังใดแบบนี้พอสิดูแลลูกสาวของท่านพ่อได้อยู่บ่
อีมึงบ่ควรถามกูคนหนึ่งหล่ะที่หับมึงบ่ได้คนนี้หยังคบเขืองเรื่องการพนัน
โอ้ยกูเองก็บ่สามารถตัดสินใจแทนลูกได้ดอกนอกจากลูกสาวของกูจะเป็นคนตัดสินใจเองเพราะถ้าพอมึงเอาการกูเองก็บ่ได้อยู่นำพวกมึงเป็นจังใดย่าด้าลูกยังสิเอาไส้ครบเครื่องแบบนี้อยู่อีกบ่
เอาแท้ลูกฮักเขา เพราะว่าโตยเป็นคนหล่อถูกสเปคลูกเลยง่า
เอาล่ะเอาล่ะคันลูกทั้งสองตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างครอบครัวและมอบชีวิตให้ชายหนุ่มทั้งสองนี้ซึ่งก็มีข้อเสียหลายกว่าข้อดีพ่อก็บ่ขัดดอกถือว่านับแต่นี้ต่อไป กูจะยกลูกสาวของกูให้พวกมึงทั้งสองเป็นผู้ดูแลและพ่อก็จะมอบดินสวนข้างปราสาให้พวกลูกทั้งสองคนละตอนลูกจงไปสางไปสาอยู่ที่นั่นเด้อเมื่อพวกลูกเอากันไปแล้วบ่ว่าจะเป็นแนวใดเด็ดขาดพอลูกบ่ให้มาหาพ่อเพราะว่าพ่อตอนนี้จะเอาเมียใหม่แล้วและจะอาศัยอยู่เฮือนหลังนี้ของพวกเฮาฉะนั้นแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของเมียใหม่ที่จะเป็นคนดูแลรักษาพ่อเองเข้าใจตรงกันแล้วนะเมื่อสิ้นคำของพ่อเฮเลนและยาดาก็ได้ออกเหือนเพื่อสั่งหังคุณมีของตนเองเฮเลนผู้เป็นเอ๋ยเมื่อได้ผัวเป็นนักธุรกิจพันล้านจังเฮ็ดให้เฮเลนนั้นอยู่สนุกสุขสบายบ่ลำบากเพราะว่าผัวของตนนั้นมีเงินหลายสร้างเฮือนหลังใหญ่อันหรูหราและมีคนงานคนหับสายเต็มบ้านไปหมดจังเฮ็ดให้เฮเลนผู้เป็นเอ๋ยใช้ชีวิตอย่างสนุกสุขสบายหลายแต่ถึงว่าเฮเลนจะมีเงินและร่ำรวยเพียงใดแต่โดยความที่เฮเลนเป็นคนขี้เหนียวและโลภมากโลภามาตั้งแต่น้อยจังบ่ยื่นมือเขาไปสวยย่าดาน้องของต้นเลยส่วนย่าดาผู้เป็นน้องเมื่อเอาผัวออกเฮือนมาก็มาปลุกตูบน้อยๆอยู่สวนข้างปราสาที่พ่อแบ่งให้ย่าดาใส่ชีวิตกับโต้ยผู้เป็นผัวด้วยความทุกข์ยากลำบากหลายเพราะว่าโต้ยผู้เป็นผัวนั้นแต่ละมือเลาะแต่หลินกินพุ่มเผือยติดก้านพาหนานตกคำจังได้คอยมาเหือนและบ่อุ้มสู้ช่วยเหลือเวียกเฮือนก้านสารช่วยย่าดาเลยและโต้ยก็เป็นแบบนี้อยู่หลายปีจนได้ลูกนำกันคนหนึ่งชื่อว่าบิ๊กแบกซึ่งก็ยังเป็นเด็กน้อยก็ยิ่งเฮ็ดให้ย่าดาผู้เป็นเมียยิ่งลำบากลงซักสายพอตองหาเช้ากินค่ำและรับจ้างเฮ็ดเวียกทุกอย่างเพื่อนำเงินที่ได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำไว้กินและแบ่งเบาภาระให้ครอบครัวจนกระทั่งวันหนึ่งย่าดาทนต่อความกดดันบ่ไหวจังเฮ็ดให้ย่าดาคิดได้ว่าตนเองนั้นตัดสินใจผิดที่เอาโต้ยมาเป็นผัวเพราะว่าโต้ยนั้นนับแต่จับแขนเอากันมาโต้ยบ่เคยเฮ็ดหยังเพื่อย่าดาเลยจังเฮ็ดให้ย่าดาโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาเมื่อโต้ยผัวของต้นกลับมาแต่เที่ยวหลินก็ได้เว้าออกมาว่า
เมียสุดที่ฮักเอ๋ยผัวมาแต่แท่งสนุกไม่เหมยตอนนี้หูซึกหิวแหงไปแต่งผ้าขาวให้กูกินแหน่ไว้ไว้อย่าให้กูใจหายใดจักหน่อยมึงสิแลนหนีบ่ทันกูสิบอกให้เด้อ
โต้ยเอ๋ยกูว่าพวกเฮาทั้งสองปากันถอนเพอนับแต่พวกเฮาจับแขนเอากันมากูก็บ่เคยเห็นมึงจะอุ้มสู่ช่วยเหลือเวียกเฮือนการซ่านช่วยกูเลยตอนนี้เฮาก็มีลูกด้วยกันแทนที่มึงจะประคับประคองครอบครัวให้เดินต่อไปได้แต่มึงกลับยังเล่นกินพุ่มเพื่อยบ่เศร้าอยู่ความรอของมึงกูบ่เอาแล้วรอบ่เป็นใต้สะแตก
โถมึงกล้าเว้าแบบนี้กับกู และกูมันบ่ดีหม่องใด มึงใจสิปากับกูกูก็เว้าแล้วเด้ว่ากูเป็นคนแบบนี้ติดหลินติดการพนันกูก็เว้ามาหมดแล้วแต่ตอนกูสิเอากับมึงพุ่นละแล้วมึงสิเฮียงห้องอีหยังอีกมึงว่ามึงหับได้บ่แม่นบ่
พ่อแม่นตอนนั้นกูหน้ามืดตามัวเพราะว่าความรอของเมืองมันบังตากูคิดว่าเมื่อเอากันมามึงจะเปลี่ยนตัวเองอยากหังอยากมีน้ำเขาแต่บอเลยมึงกับหลินกินพุ่มเผยทุกชั่วโมงแถมมึงยังลักเอาเงินกูที่กูเก็บไว้ซื้อเขาให้ลูกไปหลินกินมื่นเมาอีกกูจะบ่อยู่กับมึงแล้วมึงจะหนีไปทางไหนก็ไปหนีออกจากเฮือนกูไป
เออหนีกะหนีถ้าเบิ่งโลดถ้าบ่มีกูมึงให้ทุกข์ยากก้อนนี้แล้วทีหลังบ่ต้องมางอกูเด้อกูลาบแล้วกูบ่อยู่กับมึงแล้วคนรอแบบกูบ่อึดคนเอาดอก
เซิร์นเลยจ้าเราบ่เป็นตาสแตกแบบนี้จะไปทางใดกะไป
นั่นแหละครับเมื่อสิ้นคำของย่าดาต้อยคนหลอก็ได้ลงเฮือนไปโดยความหงุดหงิดและโมโหเมื่อได้เลิกล่ากับต้อยแล้วย่าดาก็ได้อาศัยอยู่กับลูกเพียงลำพังย่าดาได้หาเช้ากินค่ำและเฮ็ดเวียกหนักขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่ตนจะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอยู่มามื้อหนึ่งย่าดาได้ตัดสินใจพาลูกย่างโซซัดโซเซ ไปหาเฮเลนผู้เป็นเอ๋ยเพื่อที่เอ๋ยของตนจะเสือเหลือต้นใดเมื่อมาหอดหน้าบ้านของเฮเลนย่าดาและลูกกับโบกาเข้าไปในเหือนเพราะว่าเฮือนของเอ๋ยสั่งใหญ่โตมาโหหลานและหรูหราเป็นอย่างมาจังคิดว่าเอ๋ยของตนคงจะรังเกียจต้นเป็นแท้ย่าดาจึงตัดสินใจว่าจะบ่เข้าไปและในขณะที่ย่าดากำลังจะพาลูกกลับเฮเลนผู้เป็นเอ๋ยก็ได้ย่างเข้ามาหาย่าดาผู้เป็นน้องทันทีก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
เอาย่าดามึงจะพาลูกของมึงไปใส่อย่าบอกนะว่ามึงจะพาลูกของมึงมาใส่อยู่ที่เฮือนของกู กูจะบ่หับของมึงทั้งสองมาใส่อยู่เฮือนของกูเด็ดขาดเดี๋ยวมันสิสิ้นเปลืองกูซื่อๆสะพอแต่กูเลี้ยงคนงานของกูกูก็ยังสิทุกข์แล้วถ้ามีมึงกับลูกมาตื้มอีกธุรกิจของกูจะบ่ล่มละลายพุ่นบ่
โธ่มันสิปานนั่นพุ่นบ่เอื้อยน้องมามื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเอื้อยดอกน้องก็แค่พาลูกย่างผ่านหน้าบ้านของเอื้อยก็เท่านั้นเพื่อที่จะไปรับจ้างเฮ็ดเวียกนำชาวบ้านเขา
ห่วยคนนี้กูเห็นมึงหอบลูกหอบเต้ามาหากูแบบนี้กูก็คิดว่ามึงจะมาใส่อยู่น้ำกูสันดอกละเป็นจังไดผัวผู้รูปรอของหมองสแตกได้อยู่บ่
นั่นล่ะครับย่าดาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นจังได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดสู่เอื้อยของต้นฟังเพื่อบ้างทีผู้เป็นเอื้อยจะสงสารต้นกับลูกและเมื่อเล่าเรื่องเล่าให้เฮเล่นพังแล้วย่าดาก็ได้เว้าออกมาอีกว่า
เรื่องเล่าวมันก็เป็นเช่นนี้แล้วตอนนี้น้องกับลูกลำบากหลายเขาจะให้ลูกกินก็บ่มีเอื้อยพอสิมีเวียกให้น้องเฮ็ดอยู่บ่ และถ้าเอื้อยบ่ช่วยน้องน้องคงจะพาลูกไปอาศัยอยู่นำพ่อคืน
นั่นล่ะครับเฮเลนเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็บ่อยากให้ญาดาผู้เป็นน้องไปอาศัยอยู่นำพ่อเพราะย่านว่าพ่อของตนนั้นจะมอบทรัพย์สมบัติอยู่ในบ้านให้น้องสาวของตนเมื่อเฮเลนคิดได้คือแนวนั้นจังได้คิดซอกหาวิธีเพื่อบ่ให้น้องสาวของตนไปอยู่นำพ่อเมื่อคิดได้คือแนวนั้นเฮเลนจังได้เว้าออกมาว่า
กูว่าแล้วผัวของมึงรอซื่อๆดอกมันบ่เป็นเหตุเป็นหาอย่างแน่นอนกูก็บอกมึงตั้งแต่แรกแล้วว่าบ่ให้เอามันแต่ตำอีดเอาแบบนี้น้องบ่ต้องพาลูกไปอาศัยอยู่น้ำพอก็ได้ดอกมันจะเป็นภาระให้เล่าซื่อๆเอาล่ะกูพอสิมีเวียกให้มึงเฮ็ดอยู่ดอกเพราะว่าวังเช้านี้กูได้ไล่คนงานออกสองสามคนและมึงก็ต้องเฮ็ดเวียกแทนคนที่กูไล่ออกไปทั้งหมดจะได้บ่กูซอยมึงได้เท่านี้ล่ะเห็นแกบ่เฮาทั้งสองเป็นเอื้อยน้องกันไดนี่
นั่นล่ะครับย่าดาเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ดีใจหลายก่อนที่จะตอบออกมาว่า
น้องต้องขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อที่ช่วยน้องไว้คันบ่ได้เอื้อยช่วยไว้น้องกับลูกก็คงจะอดตายคันซั้นตอนนี้น้องจะกลับก่อนมื้ออื่นจึงจะเริ่มเวียก
เมื่อเว้าจบย่าดาก็ได้กลับบ้านไปด้วยความดีใจและเมื่อย่าดากับลูกไปหวีดเฮเลนผู้เป็นเอ๋ยก็ได้เว้าออกมาว่า
น้อยคิดสิไปอาศัยอยู่นั่งพอหวังจะหูบสมบัติคนเดียวหันตีพอถามว่าพอหูว่าอียาดามันลำบากพอก็คงจะยืนมือเขาไปสวยมันเป็นแถแล้วก็ต้องให้อียาดามันไปอยู่น้ำแล้วก็มอบทรัพย์สมบัติให้อียาดาอย่างแน่นอนส่วนกูเองจะบ่ได้อีหยังดีแล้วที่กูให้มันมาเฮ็ดเวียกน้ำโกบาดนี้ล่ะกูจะขูดฮีดแฮงงานมันให้สะสมใจเลยทีเดียว
นั่นล่ะครับเฮเลนเป็นเอื้อยที่เห็นแก่ตัวที่สุดจนลืมไปว่าคนที่ตนเกลียดสังและรังเกียจที่สุดนั้นแม่น้องสาวแท้ๆของตนเองเช้าวันถัดไปย่าดาก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ตัดสินใจป้าลูกไว้อยู่ที่บ้านส่วนตนเองนั้นก็มารับจ้างเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนของเอื้อยเมื่อมาฮอดเฮเลนผู้เป็นเอื้อยก็ได้สั่งงานผู้เป็นน้องอย่างเต็มที่
ย่าดาให้มึงเมียนเฮือนและเซ็ตถูให้ละเอียดให้สะอาดงามตาบ่ให้มีขี้ฝุ่นแม้แต่หน่อยเดียวหลังจากนั้นก็ไปซักเครื่องให้กูแล้วก็ซักเครื่องให้ผัวของกูอีกแล้วก็นึ่งข้าวแตงเกณฑ์ให้สำเร็จนอกจากนั้นแล้วก็ไปกวาดหน้าบ้านแล้วก็ไปเกื้อเป็ดเกื้อไก่เข้าใจบ่
โธ่เอื้อยคือให้น้องเฮ็ดหลายแท้ซ้ำสิแล้วก็เป็นเวลามืดค่ำพู้นล่ะ
น้อยมีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดหนาบ่ต้องมาต่อปากต่อคำกับกูคนงานคนอื่นให้เขาเฮ็ดหลายก่อนนี้เขาบ่เห็นสิจมคือเมืองดีแล้วที่กูบ่ให้มึงไปหลกกาและดำนาเห็นแก่เพราะเขาเป็นเอื้อยน้องกันซื่อๆไดนี่
นั่นล่ะครับเฮเลนใจหายใจดำเอาแถรังแกได้แม้กระทั่งน้องสาวแท้ๆของตนเองย่าดาเมื่อได้ยินคือแนวนั้นโดยความที่ตนบ่มีทางเลือกจังได้จำใจเหตุเพื่อแลกกับเงินเพียงเล็กน้อยย่าดาได้เฮ็ดเวียกทุกอย่างตามที่เอื้อยบอกบ่ว่าจะเป็นซักเครื่องซักของเมียนเฮือนเมียนสารเกื้อเป็ดเกื้อไก่และหนึ่งเขาแตงกินนอกจากนั้นก็มีหลายอย่างที่เอื้อยของตนใส่ให้เฮ็ดแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นย่าดาก็บ่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด เมื่อเฮ็ดเวียกสำเร็จแล้วสิ่งที่ตอบแทนที่เฮเลนให้บ่แม่นเงินค้ำแต่อย่างใดแต่เป็นข้าวปลาอาหารที่ต้นกินเหลือแล้วเอาใส่ถุงให้น้องมาให้ลูกกินย่าดาเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็รู้สึกบ่พอใจเล็กน้อยก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
เอื้อยคือเฮ็ดแบบนี้ให้เขากินที่เหลือ เงินคำก็บ่เอาให้น้อง
ละมึงสิเอาไปเฮ็ดอีหยังละเงินค้ำหานก็ให้ของกินเหลือแกมึงมันก็ดีพอตายอยู่แล้วไผบอกมึงเป็นคนทุกข์เองกูเป็นเอ๋ยกูสวยมึงได้ซ้ำนี่ล่ะมึงสิเอาเก่า
นั่นล่ะครับย่าดาเมื่อเห็นพฤติกรรมอันโหดร้ายของเอ๋ยย่าดาก็รู้สึกว่าตนเองนั้นฮับบ่ได้อาหลีแล้วก็หมดคำสิวาก่อนที่จะจับเอาถงเขาที่เหลือจากเอ๋ยแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางกลับเมื่อบานโดยความคิดฮอดลูกของตนเมื่อมาฮอดย่าดาก็ได้เอาเขาที่เหลือป้อนลูกของตนพอประทังชีวิตไปวันหวานส่วนตนเองนั้นก็กินเพียงคำหนึ่งสองคำพอมีของห้องท้องเพียงเล็กน้อยก่อนที่ย่าดาจะเว้าออกมาว่า
ลูกเอ๋ยจังแม่นเวรกรรมอีหยังของพวกเฮา พวกเฮาทั้งสองจึงตกอยู่ในชะตากรรมลำบากแบบนี้ มีพ่อก็มีพ่อบ่เป็นตาสะแตก มีป้าก็ป้าใจดำอำมหิต แล้วแม่จะเฮ็ดแนวใดดี แม่จะบ่กลับไปหาป้าของลูกแล้ว
เช้าวันถัดไปย่าดาก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าเช่นเคยแล้วก็หีบเผามุ่งหน้าเข้าไปในป่าเพื่อไปขุดเอาหัวเผือกหัวหมันมาต้มให้ลูกของต้นกินเมื่อมาหอดก้างป่าย่าดาก็ได้ขุดเอาหัวเผือกหัวมันโดยความตั้งใจแต่ในขณะที่ย่าดากำลังขุดเอาหัวเผือกหัวมันอยู่นั้นก็ได้มีชายแก่ปริศนาที่แต่งตัวคล้ายคือกับอาสวินได้ย่างเข้ามาหาย่าดาก่อนที่จะเว้าออกมาว่าหลานเอ๋ยอยู่ในป่าแห่งนี้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาหลานมาขุดหัวเผือกหัวมันแบบนี้ด้วยบ่ได้ขอบเจ้าถิ่นเจ้าฐานตาว่ามันบ่เป็นไดลูกแล้วหลานสิขุดหัวเผือกหัวมันนี่ไปเฮ็ดอีหยัง
หลานต้องขอโทษนำตาหลายๆเด้อ หลานบ่ฮู้ว่าหลี หลานมีความจำเป็นที่จะเอาหัวเผือกหัวมันนี้ไปต้มให้ลูกของหลาน เพราะตอนนี้ลูกของหลานคงจะนอนรอท่าด้วยความหิว แต่ว่าหลานบ่ได้ตั้งใจมาลบหลู่เจ้าถิ่นเจ้าฐานเลย ขอโทษจริงๆ
โอ้หลานเป็นคนดีจริงๆเบิ่งจากกิริยาในการเว้าอันนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตนตากะฮู้แล้วว่าหลานเป็นคนดีหลานจงเว้ามาเบิ่งในชีวิตของหลานลำบากอันใดแด่เล่ามาให้หมดเพื่อที่ตาจะช่วยได้เมื่อชายแก่แปลกหน้าเว้าจบย่าดาก็ได้เล่าต้นป้ายสาเหตุของต้นทั้งหมดให้ชายแก่แปลกหน้าฟังชายแก่เมื่อได้พังก็เข้าใจและอีดูต้นสงสารก่อนที่จะตอบย่าดาออกไปว่าโอ้ชีวิตของหลานนับแต่จับแขนเอาผัวมาสั่งลำบากยิ่งนักเพราะว่าผัวของหลานเป็นคนติดหลินติดเที่ยวติดการพนันทุกอย่างแต่นี้ก็โทษไผไปบ่ได้นอกจากโทษตัวของตนเองเพราะว่าผัวของตนเองเป็นคนรอเด แต่ก็บ่เป็นหยังถือว่ามันเป็นความผิดพลาดในชีวิตเพราะว่าทุกคนบ่มีไผที่จะบ่เฮ็ดผิดหลงพลาดแต่ว่าน่าตกใจไปกว่านั้นผู้เป็นเอ๋ยแทนที่สิอุ้มสู้ช่วยเหลือแต่กลับรังเกียจเหยียดสังและเอารัดเอาเปรียบรังแกน้องทุกอย่างแนวนี้ก็เฮ็ดได้หนอทั้งๆที่หลานก็เป็นน้องแท้ๆของมันเฮ้ยเว้ามาแล้วหดหูใจแทนเด้เอาแบบนี้ตาจะช่วยหลานเองแต่นี่ต่อไปหลานจะมีชีวิตที่ดีเอง
หลานต้องขอบใจตาหลายๆเด้อที่ช่วยหลานไว้แต่ว่าตาจะช่วยหลานแนวใด
เอาไก่น้อยตัวแม่นี่ไปแล้วหลานจงเลี้ยงมันอย่างทนุถนอมเมื่อมันเติบใหญ่ชีวิตของหลานก็จะสบายเองข้อห้ามคือห้ามกินไก่น้อยตัวนี้โดยเด็ดขาดเมื่อสิ้นคำของชายแก่ชายแก่ปริศนาแปลกหน้าก็ได้เลือนล่างหายไปต่อหน้าต่อตาของย่าดาจังเฮ็ดให้ย่าดาหูสึกอัศจรรย์ใจหลายก่อนที่ย่าดาจะนำเอาไก่น้อยแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางกลับเมื่อบ้านของตนด้วยความตื่นเต้นเมื่อกลับมาฮอดบ้านย่าดาก็ได้เลี้ยงดูไก่น้อยตัวนี้ด้วยความหักและเอาใจใส่โดยการหามดหาแมงหาปวกมาให้ไก่น้อยเก๋ซึ่งว่าบิ๊กแบ็กลูกของย่าดาก็มักหยอกมักหลินและก็ฮักไก่ตัวนี้หลายจนเวลาผ่านไปได้หลายเดือนไก่น้อยที่ชายแก่แปลกหน้าให้ก็ได้เติบใหญ่เป็นสาวและพร้อมที่จะไข่เต็มที่แล้วย่าดาเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็ดีอกดีใจหลายก่อนที่จะหาผามาปูหั่งให้ไก่ของตนก่อนที่ย่าดากับลูกจะมุ่งหน้าเดินทางเขาไปเก็บผักป่าสถานที่ท้ายหมู่บ้านเมื่อกลับมาฮอดบ้านย่าดากับลูกก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าไก่แม่หัวสาวของต้นนั้นได้ไข่ออกมาเป็นคำอย่างหนาอัศจรรย์ใจหลายก่อนที่ย่าดาจะนำเอาไข่คำนั้นมาขายก่อนที่พ่อค้าขายคำจะเว้าออกมาว่า
โอ้ทองคำของเจ้าเป็นทองคำแท้หายากจังว่าบ่ค่อยมีชาวบ้านคนใดเอาคำแบบนี้มาขายให้กูแต่กงกันขามชาวบ้านกลับจะเอาเหล็กเอาโยมบางที่ก็เอาขางมาขายให้กูหลายกว่าและมึงเอาทองคำแท้มาขายให้กูและมึงเอาทองคำนี้มาจากไส
โอ้คือว่าไก่ของดิฉันไข่ออกมาเป็นคำน่ะ
โอ้ยมึงก็บอกไปทั่วทีบหลายไก่อีหยังสิไข่ออกมาเป็นขามกูบ่เชื่อดอก
มึงบ่เชื่อแล้วก็แล้วมึงสิซื้อหรือบ่ซื้อถ้ามึงบ่ซื้อกูสิเอาไปขายให้คนอื่น
ซื้อซื้อซื้อเอาไปสิบล้านบาทกีบ
ย่าดาเมื่อได้เงินแล้วก็ฮีบพาวกลับบ้านโดยความดีใจเมื่อมาฮอดบ้านย่าดาก็ได้เกื้อเขาไก่อย่างทนุถนอมและก็เอาใจใส่จนทุกๆมื้อไก่โต้นี้ก็จะไข่ออกมาเป็นคำอยู่เสมอจังเฮ็ดให้ย่าดากับลูกร่ำรวยมีเฮือนหลังใหญ่อย่างไวหวาจังเฮ็ดให้เรื่องเล่าวดังกล่าวโด่งดังและซาลือไปไกลจนทั่วหมู่บ้านจนดังมาฮอดหูของนางเฮเลนผู้เป็นเอ๋ยเมื่อฮู้ว่าน้องสาวของต้นร่ำรวยย้อนไก่ที่ไข่เป็นคำจังเฮ็ดให้เฮเลนเกิดความโมโหและอิจฉาริษยาเป็นอย่างมากและอยากได้ไก่นำน้องสาวของต้นมาเลี้ยงไว้ก่อนที่จะเว้ามาว่า
น้อยอีย่าดามันร่ำรวยขึ้นมาได้จังใด เพราะว่ามันมีไก่ไข่ออกมาเป็นขามและไก่โตนานมันไข่ออกมาเป็นคำได้จังไดทุกๆเหมอถ้าเป็นแบบนั้นอียาดามันก็จะร่ำรวยกว่าเฮาหันไป แม่นหมอบักผัวขี้หาย
โอ้ยมึงนี่ก็ได้จังแม่นญาติลื่นญาติเหลืออาหลีเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตนเองบ่ได้ทั้งทั้งที่บ่แม่นคนอื่นคนไกลน้องสาวตนเองแท้ๆน้องสาวตนเองได้ดีแทนที่จะดีใจนำแต่กลับไปอิจฉาริษยาเขาย่านเขาได้ดีก่อนตนอยู่แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วบ่แม่นสิได้ทุกข์ได้โจรบ่แม่นสิได้ลำบากอีหยังใส่เงินหมดชาตินี้ก็บ่มีทางหมดป้านนานยังสิอิจฉาบังเบียดน้องอยู่มึงนี่มันตั้งบ่ดีอาหลีกูละเมื่อยเว้าละเว้าจังไดมึงก็บ่ผาง
มึงมันบ่ต้องเว้ามึงมันหน้าตาขี้เหร่เดี๋ยวกูจะไปขอยืมไก่อียาดามาเลี้ยงไว้ก่อนเพื่อที่มันจะไข่ออกมาเป็นขามให้กูสะสมคำไว้หลายๆ
โอ้ยแล้วมึงสิไปเอาของน้องเฮ็ดหยังมึงก็ได้ถ้าเอามาแล้วไก่ของน้องตายไผสิรับผิดชอบโอ้ยแล้วก็อย่าถอนโต้ไผโต้หมานบ่เกี่ยวกับกูเด้อเพราะว่ากูจะบ่ขอยุ่งเกี่ยวเรื่องศึกสายเลือดของพวกมึงเพราะกูเตือนหลายเทื่อแล้วกูเมื่อยเว้าแล้วมึงมันตั้งอิจฉาริษยาเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตนเองบ่ได้อาหลี
นั่นล่ะครับด้วยความเห็นแก่ตัวเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตนเองบ่ได้เฮเลนจึงบ่เคยคิดว่าจะพังความผัวของตนเลยเพราะว่าเฮเลนเกิดความโลภจนหน้ามืดตามัวแนวใดก็จะเอาไก่นำน้องมาเลี้ยงให้ได้เมื่อมาหอดเฮเลนก็พบว่าเฮือนของน้องสาวของตนใหญ่โตมาโหฬารและหรูหรากว่าเฮือนของตนหลายเท่าจังเฮ็ดให้เฮเลนเกิดความอิจฉานักขึ้นกว่าเดิมและบ่โดนยาดาก็ได้ย่างออกมาหาก่อนที่เฮเลนผู้เป็นเอื้อยจะเว้าออกมาว่า
ยาดาน้องสาวสุดที่ฮักเอ๋ยเอื่อยดีใจน้ำน้องหลายๆเด้อที่น้องนำรวยหั่งเหมย้อนไก่ไข่เป็นขาม
ขอบใจเอื้อยเด้อสิร่ำรวยอีสังเดทุกมื้อนี้ก็หาเช้ากินค่ำแทบทุกวัน
ความความสิคือหลายเอื่อยมาหาน้องในมือนี้ก็เพื่อที่จะมายืมไก่ของน้องไปเลี้ยงไว้เพื่อที่เอื่อยจะได้ขามคือน้องบางน้องบ่ว่าหยังเต
เอื้อยสิยืมไปเฮ็ดหยังเดเอื้อยก็ฮั่งมีแล้ว อีกอย่างบิ๊กแบกลูกชายของน้องก็ฮักไก่และหวงไก่ตัวนี้หลายน้องคงจะให้เอื้อยยืมบ่ได้ดอก
โอ้ยอย่าว่าแบบนั้นถอนน้องเอ๋ยที่ผ่านมาเอื่อยขอโทษที่เฮ็ดบ่ดีกับน้องไปเอื่อยเสียใจเอื่อยจะเปลี่ยนตัวเองให้เอื่อยยืมไก่ไปเลี้ยงแน่เถอะนะเอื่อยยืมไปสักหาหกวันเอื่อยก็เอามาคืนแล้วเห็นแก่พวกเฮาเป็นเอื่อยน้องกัน
นั่นล่ะครับย่าดาเมื่อเห็นเอื้อยของต้นเว้าแบบนั้นก็ขีนบ่ได้ทั้งๆที่ต้นก็ฮู้ว่าเอื้อยของต้นนั้นเสแสร้งเป็นคนดีก่อนที่จะให้ไก่แก่เอื้อยของต้นไปเฮเลนเมื่อได้ไก่ก็หีบเผากลับบ้านทันทีเมื่อมาหอดเฮเลนก็ได้ปล่อยไก่อยู่ในบ้านแล้วก็ปูหั่งไก่งามงามให้ไก่ต้นนั้นหวังว่าไก่จะไข่ให้ต้นเป็นจำนวนหลายแต่บ่ว่าเวลาจะผ่านไปโดนเพียงใดไก่ที่ต้นเอามาก็บ่ไข่ออกเป็นคำเลยมีแต่ขี้ออกมาก็เท่านั้นเฮเลนเมื่อเห็นว่าไก่ที่ต้นนำมาบ่ไข่ออกมาเป็นคำจักเทือก็เกิดความโมโหเป็นอย่างหมาก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
ไก่ผีบ่าอีหยังบ่เฮ็ดสิไข่ออกมาเป็นคำจากเถือไม่ได้ขี่ออกมาหกเฮือนหกซ่านกูซื่อๆมึงสิไข่หรือบ่ไข่ถ้ามึงบ่ไข่กูสิฆ่าแล้วพาเอาคำอยู่ในท้องของมึงแล้วมึงก็จะตายมึงจะให้เป็นเช่นนั้นบ่ นั่นล่ะครับบ่ว่าเฮเลนจะเฮ็ดวิธีใดแต่ไก่โตนี้ก็บ่ใครออกมาเป็นคำจากเทือจังเฮ็ดให้เฮเลนโมโหหนักขึ้นกว่าเดิมเมื่อเป็นแนวนั้นเฮเลนจึงได้จับเอามีดมาจากเฮือนครัวเพื่อหวังจะฆ่าไก่แล้วเอาคำอยู่ในท้องของมันแต่ในขณะที่เฮเลนกำลังย่างเข้ามาไก่โตนั้นก็ได้บินข้ามแล้วขี่ใส่หัวของเฮเลนแล้วก็บินหนีจากเฮือนไปในที่สุดและเวลาก็ผ่านไปได้สองสามวันหัวของเฮเลนที่ถือไก่ขี่ใส่ก็ติดเชื้อแล้วก็ค่อยๆเน่าเปื่อยออกจังเฮ็ดให้ผมหล่นออกจนทั่วหัวเฮเลนจึงตกใจเป็นอย่างมากบ่ว่าจะซอกหวานซอกยาหรือหาหมอมาปินปัวแต่หัวของเฮเลนนั้นก็บ่หายดีจากเทือแต่กองกันขามยิ่งเน่าเปื่อยออกไปเรื่อยๆเมื่อเป็นคือแนวนั้นจังเฮ็ดให้เวอผู้เป็นผัวรังเกียจจนบ่กล้าที่จะเข้าใกล้จนในที่สุดเวอก็หมดหักแล้วก็ขับไล่เฮเลนออกจากบ้าน
เฮเลนเอ๋ยตอนนี้กูหมดฮักมึงแล้วและตอนนี้กูกำลังเกลียดมึงอาหลีหนีออกจากเฮือนกูไปคนอีหยังหน้าตาขี้หายจิตใจก็บ่ดีแถมหัวศีรษะก็มาเน่าเปื่อยอีกแล้วผู้ชายคนใดจะทนอยู่กับมึง
อ้าวคุณคือเว้าแบบนั้นคุณไล่ดิฉันหนีแล้วดิฉันสิไปอยู่ไสดิฉันป่วยอยู่นะ
ก็ย้อนว่ามึงเป็นแบบนี้ล่ะกูจึงไล่มึงหนีเดี๋ยวสิมาตายอยู่เฮือนของกูหนีออกจากเฮือนกูไปเดี๋ยวนี้แล้วบ่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกต่อไป
เมื่อสิ้นคำของเหวอเฮเลนก็จำใจลงเฮือนไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจหลายตอนนี้เฮเลนบ่มีบ่อนเพิงพาอาศัยทรัพย์สมบัติติดตัวจักสิ้นก็บ่มีแถมตนเองยังเป็นโรคหายหัวเน่าอีกจะไปขอความช่วยเหลือนำยาดาก็บ่กล้าไปขอเฮ็ดเวียกนำไผเขาก็บ่หาเพราะเขาขี้เดียดและรังเกียจสุดท้ายแล้วเฮเลนก็ได้กลับกลายมาเป็นขอทานเลาะขอเขาขอน้ำนำสาบานถือเคลื่อนใดเขาใจดีเขาก็ให้เขามากินถือเคลื่อนใดใจหายเขาก็ปล่อยด่าไล่หนีนี่แล้วนะเขาว่าอาคติและลิษยาคนอื่นบ่เคยเฮ็ดให้ตนเองมีความสุขมีแต่จะเฮ็ดให้ตนเองตกต่ำไร้ศีลธรรมไร้คนเห็นใจเฮ้ยเวรกรรมจริงๆจบบริบูรณ์